ซื้อ เอาบ่ได้ซื้อนะครับมื้อนี้ ฮะเอาคือบ่ซื้อมื้อนี้
สวดๆค่ะ เออใส่มือถือผู้ใดใส่มือถือไผใส่มือถือมันเออบ่คือตบมุงตบมือเนาะ <laughs> โอ้ยอะนะคะช่วงแรกแหกมันฟังลองฟังล่ำสะก่อนคุณแม่ค่ะ นะคะเพราะว่าเมื่อนี้เจ้าภาพสั่งแล้วคุณแม่ผู้ใดที่มาฟังลองฟังล่ำกะฟังแค่นี้ก่อนสองก่อนกับพ่อเพราะว่าเจ้าภาพสั่งว่า เดือนฉายให้ขึ้นร้องเพลงเดียวนอกนั้นให้กินเหล้าเพิ่นว่าจังสี่ค่ะแม่ค่ะ <laughs> อามือนี้แสดงความยินดีนะคะสำหรับ ทนายป้ายแดงนะคะทนายแฟกด้วยนะคะยินดีกับคุณพ่อคุณแม่นำเด้อนะคะแล้วก็ทีมงานทนายทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีพี่น้องของเฮานะคะชาวบ้านนาสีนวลพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะที่เป็นเกียรติที่สุดนะคะก็คือนะคะท่านสจนะคะ ท่านสจพี่ไส้ของเดือนชัยนี่เองเนาะค่ะเนาะนะคะท่านสจสุรชัยนนท์ศรีราชนะคะจากเมืองมหาสารคามนะคะมาเป็นเกียรตินะคะแล้วก็เป็นหัวหน้านะคะทีมงานทนายนะคะ บอกเลยว่าทนาย ทีมทนายพี่ สุรชัยนี่บอกเลยว่าหล่อแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ คอยใส่บริการดู <laughs> ถือว่ายกแรกแหกมานนะคะเนาะนะคะทักทายพี่ทักทายน้องฟังลองฟังลำน้ำกันก่อนกันแล้วกันเนาะนะคะ มื้อนี้เน้นจวด ลำแค้นเอารอบเดียว โอ้ ละน้อง เอาละนี่จังว่าพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วมาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ลาวาคุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน จงมาปลูกมาบังจงมาขัง มาเลื่อม ย้ำลำ รอ โอ้ ละน้อง นวลนวล เอ
เมื่อไหร่กันใส่กันครับเรียว กูก็ยอมเหมือนกันเนาะกูก็ลงกูลงหน้าเต็มพัน
เอาละเนี่ยพิบันทานมจอมใส่แก้วแก้วหุ่นพายุใส่เก่าความกุ้งใส่เสียง ทุกสิ่งเลี้ยงคงกาบบรรทาคุณครูบาอาจารย์สอนให้สมบูรณ์สู้คำหัวมาลำวันนี้เวทีสนามกว้างกว้างเด้อพอปองไอ้ถ้วยเทพไทยไปเห็นเจ้าลำเลียยามเมื่อผู้ขาแก่เปียพันประทันเสียงให้ลาสเมียงไพรอวันยินทั้งไข่ขอตะไบผู้โยมคมเหลื่อมมาให้เธอพอยมาเทียมผู้กายามลองเอวลำโหทุกตำโอปกปัญญาไหลพอลาถวายคำก่อนอย่าได้มีอาขังอย่าได้บกบังไว้สมองไว้ใส่ซองมันลาสมองผู้ขายไว้เร็วเลียนหันทุกสิ่งนั้นสมดังโลกตอนนั้นแล้วพอปนมมือโนบปนมมือโนบพระเดียนกันดาว กันดาวขอให้เจ้าเมืองฟ้าอินส่งทรงลำคุณพระธรรมให้แก่การบูชาไปที่สูงยามเมื่อผู้ขามุงลำว่าแนวใดองค์ลาผู้ทังธรรมะจะแปลรักใบลาภาษาทรงไอ ทรงไอสันไตไปที่เมืองไอจะเลิกอยู่เลยปัญญาคายาลุงหัวโอทุกทรงพื้นแผ่นธรณีข้าบุญทรงองค์ลาพระลีลาผู้เนาในพื้นคอยลือโลกพื้นปากกระเดืองดินไหวสาหอดในเมืองแม่นตัวเดียนดังกองให้เสียงหัวเสียงเอาสาวลงเป่า ผู้พอลุงแม่ป้าฟังแล้วให้เชิญใจขอลาปนมนอบใบคุณพระอาจารย์สอนอยู่ป้าพระครูบาผู้ภาษาความรู้ผู้เป็นกูของข้าสอนลำก็สง่าเพิ่นนั่นเป็นครูบาฉันละไปเรียนเบิ่งแล้วสมยองสาเดือสอนหมอลำสู่เมื่อตลอดไฟชัย ความเป็นจริงโนนั้นเป็นหมอลำพวงการมานี มานี่จันอยู่ภาคนสีแต่ทางวังทา วังทาทั้งจังหวะทาปอนไม่ยำกูลืนเขา ลืนเขาไม่ยำกูลืนเขา อานี่สวัสดีพี่น้องที่เคารพทั้งรักผู้มีศีลธรรมดีเกียรติสูงลุงตาฉันขอวันทานองพาดก่อนยกเยอะละยกมือขึ้นใส่เก่าสิขอให้ทั่วไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลญาติพิษเรือสหจะเพศหญิงเรือใจไฟตรงกันข้ามกันข้ามหลายเรือลงหุ่นมาแน่นอาหลายเรือลงหุ่นมาแน่นอามาฟังน้องแลไอ้ลำให้พลฟังพลละกนังเรียบร้อยเป็นลาเรียบทางดีสมสาสีของคนทั่วไปทั้งไทย ไทยจังว่าชลาขอไว้สามนี้สามหล่อชลาขอไว้สามนี้สามหล่อพวกคนนุ่มผู้เฒ่าสาวน้อยลงในขอให้รับเกียรติไปอย่าเป่าส่งเสียงไหลถึงละกระใจในงานประปันเสียงเจ้าเบาเบาไว้เสียงไฟมาเสียวลาเบาเบาเสียงไฟมาเสียวลาอย่าพากาเรียบประเดี๋ยวในเบื้องลำพวกละพี่น้องทุกกำอยากมีมุ่งว่าละให้มารับนำกันประโมโตตังโตตังมีหมอลำฟังพร้อมตั้งสองเกินแม่ละสามนั่นคือหมอแค่ละมานำกะละแต่เข้าผสมเข้าใส่กันหมอแก้นนั่นคือเครื่องดนตรีมันละจะมี ไปไอ้หมอแค่ละคือมาหมอละเป็นคนขี่โอยกันแล้วนั่นนะแต่ให้ที่ว่าเล่งเก่าเล่งเก่าคือมาบ่อยเมื่อทุกเมื่อนี้ว่าคิดคนสัวหมอลำไหลสงใจดังก็มีลำก่อนลำเลือกเทียงกันมาเว้นวางเว้นวางเว้นวางไหลเข้ามาทุกเมื่อ ทุกมือลำลองลองยาวข้าวแบบนั้นลากะข้าวแบบนี้เขาส่งทักกะใจสัตตาติมันไหลระวางข้าวเก่าเรื่องนี้ลำก่อนลำเลือเสียงเพลงเก่าต่อนี่ละพอมันถึงว่างกาเขาผู้คนละฟังคำอย่าละเว้นเมื่อหมอลำดีลำเอือราคาพันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมาลำเศร้าหำเศร้าหำได้ยินแต่เสียงลำจางผู้ดีขี่ให้ฟังแล้วมนหัวมนหัวให้ฟังแล้วมนหัว โอ้ย เกี่ยวกันไว้หน่อยๆเพราะได้คิดฮอดกันโดนๆเด้อบ่าววิราชัย อ้ามาห่อนคักห่อนแน่เอาคักเอาแน่แท้แม่ โอ้ คือจังสิฝนสิตกเป็นสามมือสามคืนนี่ล่ะข่อยว่าสามมือสามเว้น
ฮะ เป็นจังไดก็ได้นี่ ขนาดมองว่ามีหูก็ออกหลายช่ำนี่แหละ
โอ้ย
อาจจะว่าหมองมีหูมันสิออกหลายช่ำใดล่ะหรือ
บ่แม่นน้ำผู้ดีข่อยไหลออกเบิดเลยข่อยน้ำอีกก่อนหนึงข่อยก็ลงไปแล้วเด้อข่อย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยอยู่บ่เป็น
น้ำแตกน้ำแตนมันดิ
เอาอีหลี ถือว่ายกแรกแหกมันนะคุณแม่เนาะบัดแม่นหายแม่นอันนี้เนาะแม่นปูนบัดเดียว
เออ
โอ
ไอ้บัดทีนี้อายมันขึ้นเนาะ
้ อาถือว่ายกแรกแหกมันไอ้ห่อยกคู่เอ็ดตามเหตุกีตามข้องเป็นหลักการธรรมดาธรรมดามันก็ยังได้ว่าสิทธิ์ก็ต้องมีคู่กีกระปูต้องมีว่าตำศาสตร์ต้องหาเรื่องอะไรเนาะคุณแม่เนาะก็คือคำโบราณเพิ่นก็ยังได้ว่าพอห้อยพอให้รู้พอห้อยคู่ให้ก้มไว้สิทธิ์คนไหนที่บ่ลืมศาสตร์บ่ประมาทคู่เป็นของดีเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเอาต้องไว้อ้อย่อคู่เป็นขั้นตอนแรกสะก่อนลองลงมาขอกราบขอไหว้ไหว้พี่ไหว้น้องไหว้พ่อไหว้แม่ เออไหวเจ้าภาพเจ้างานไหวเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮาเนาะแม่เนาะกราบนี่ไหวนี่ไหวเพื่ออย่างแม่ไหวเพื่อความสลางพังพาดของหมอลองหมอลำไหวเพื่อแพ่เมตตาจิตเมตตาใจจากพ่อและแม่มื้อนี้ลูกหลานมาลองมาล่ำสู่สายหูสายตาของอีพ่ออีแม่พี่น้องเฮาชาวบ้านนาสีนวลพี่น้องเฮานะคะชาวอำเภอหนองกรุงศรีเนาะแม่เนาะร่วมฉลองความยินดีนะคะให้กับทนายใหม่ป้ายแดงนะคะทนายแฟดหรือว่าทนายนวพลภูจอมนินนะคะเนาะยินดีนำเด้อทนายแฟดนะคะเนาะเมื่อนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะทนายดีทนายเก่งทนายหล่อนี่แหละเด้ตำบลเฮาอำเภอเฮานี่แหละเด้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วโอ้ยสุดยอดค่ะอีหลีนะคะทีมงานทนายคุณพี่ทนายชัย
ครับ ครับ แม่น ครับ
<laughs> นะคะสิ่งไหนกันเอ่อมีการ เอ่อ
รับงานทั่วราชอาณาจักรว่าซั่นเอ้ยครับก็หมอลำยังมาพี่น้อง
คักกอหมอลำกันยังว่า <laughs> ได้ออกงานดี ดีตาพี่ไส้ข่อยก็บ่ได้อันอยู่ได้เศร้าจักเทีย
ครับ บ่ได้เศร้าบ่ได้เมื่อย
ว่าข่อยข่อยก็ได้อยู่ได้เศร้าอยู่ได้สองสามมือได้อ้ายข่อยนี่ออกงานทุกมือ บ่ว่าสิเป็นขึ้นศาลบ่ว่าสิเป็นเปิดงาน
ครับ
เออแห่งได้เป็นสจแห่งเปิดงานดีค่ะอันเปิดงานบ่ได้ใส่ซอง
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าได้ยินข่าวว่าที่หามือได้ได้หกเจ็ดหมื่นว่าซั่น
ว้ายลองเมืองเสร็จแล้วเนาะนะคะถือว่าแสดงความยินดีเนาะเฉลิมฉลองความยินดีนะคะกับคุณพี่คุณพี่ทนายนวพลนะคะผู้จอมนินของเฮานะคะเนาะทนายใหม่ป้ายแดงขอแสดงความยินดีนำเด้อนะคะเมื่อนี้นะคะถือว่าเออ
ครับ
ได้ทนายใหม่ฉลองแล้วโอ้ยเลิกงามย่ามดี
ครับ
เนาะนะคะเมื่อนี้ได้หมอลองหมอลำมาเสพซองฉลองงานด้วยความสนับสนุนโดยบอสเจมส์ ขอบคุณหลายๆเด้อสุดๆให้แน่ค่ะ บอสเจมบอสฟิล์มขอบคุณหลายๆเด้อนะคะให้ความอนุเคราะห์เมื่อนี้งานซอยงานหาดอก
ฮะ
งานซอยงานหาหาหกเอ้ยเก็บแสนหมดแล้วเนาะเพิ่นจ้า
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นร่ำรวยเพิ่นมั่งมี
คอยดึงว่างานกินเหล้าสะดอก
เออน้ำกันน้ำกันนอกกอ
เห็นบ่
ฮะมื้อนี้บ่มีหยังมาฝากมาตอนถือว่ามาฝากเป็นลูกเป็นหลานฝากเป็นพี่เป็นน้องกับอีพ่ออีแม่พี่น้องเฮาชาวนาสีนวลนะพี่น้องเนาะมีงานน้อยงานใหญ่งานไกลงานกาบุญฉลองศาลาบุญปั่นเขากีบุญผีกินน้ำนะคะเอิ้นใส่น้องสลาเดือนฉายดาวยั่วพร้อมทีมงานใดนะคุณแม่เนาะฝากเนื้อฝากโตไว้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮานำกันแล้วกันขอบคุณท่านผู้นำทุกๆท่านด้วยนะคะฝ่ายปกครองเด้อขึ้นมาเปิดการเปิดงานมานี่นะคะโอ้ยอบอุ่นด้านบนเวทีเบิร์ดสุมอนสุมอนเบิร์ด ทุกอย่างทุกแนวเนาะมื้อนี้บ่มีหยังมาฝากมาตอนอำนวยอวยพรให้ทีมงานคณะเจ้าภาพนะคะพร้อมด้วยครอบครัวของนะคะทนายแฟดของเราเนาะนะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานบ่ว่าสิเป็นทางท่านสจคือกันเนาะนะคะทางด้านผู้ใหญ่ผู้นำทุกท่านเลยนะคะท่านทนายทุกท่านที่มาร่วมงานใน ค่ำคืนนี้เนาะให้เจริญรุ่งเรืองในนาทีการงานรับการรับงานเด้อนะคะหลายๆน้ำกันกันแล้วกันเนาะนะคะรับการรับงานบริขาดเนาะท่านทนายเนาะแต่ว่าสำหรับเคสของเดือนฉายนี่ฟรีอย่างเดียวนะคะ <laughs> ว่าแม่นตัวข่อยได้ขึ้นศาลนะข่อยก็เอาหยีขึ้นศาลอย่างเดียวค่ะ
ฮะ
อย่างหยีบัดเดียว เอาสิข่อยล่ำอวยพรสักวันได้บ่ กินก็กิน ข่อยว่าสิล่ำอีกเครื่องก่อนนึงเด้ ข่อยว่าสิล่ำอีกเครื่องก่อนข่อยก็เศร้าแล้วข่อยลงไปกินเหล้า เพราะว่าเจ้าภาพบอกว่าให้ข่อยล่ำก่อนเดียวแล้วให้ข่อยลงไปกินเหล้าพะนะ เอ้ยข่อย
ว่าเป็นอย่างดอกมณีสิได้ปินเท่าหลาย
ให้ข่อยพ่อ
อีกจังน้อยท่านสจก็สิขึ้นมา
เออ ให้ข่อยพ่อเจ้าภาพ หาลังเดียวข่อยก็อยากได้ผัวทนายหาลังเดียวข่อยอยากได้ผัวพยาบาล
พอลังเทีย
ถ้าถ้า ถ้าเมาก็คัก ถ้าเมาก็คักขี่เราหนาเวทีข่อยก็เอา เสียงคนลือ กะแลงเศร้าว่าน้องเป็นกะลีเทา
ฮะ เอา ขอเสียงกะลีเทาดังๆเนี่ย เอาแม่มิตรกะลีด้วยนี่
ภาษากูมายืนอยู่ซื้อมือกล่องจะซื้อกับบ้ายกูไปทัว ฉุน น้ำกันเนาะใหญ่เนาะนี่ผู้มักมวนนี่ผู้มักมวนนั่นน่ะเวทีนี่นี่นี่หัวแดงๆนี่นี่ใหญ่นี่ เขาคนกิ่งเนาะใหญ่เนาะคนกิ่งกิ่งกิ่งกินอย่างนั้นกินโคกโอ้ย บ่ผ่านบ่ได้เด้นี่บ่ได้เด้นี่ กินยังเนี่ย เหล่าใสคือจิเป็นสีคือโคกแท้ ผสมโคก
ป้า
เขาหน่ะมันคนกิ่งอยู่แล้วมันคนกิ่ง โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรโยนน้ำแข็งขึ้นมาบ้างหัน
ไผ่
ทางนี้ล่ะมาหั่น คอยอยู่เด้อ
ถือหูมือคีย์บอร์ดบ่
ถือหูมาคีย์บอร์ด
สวยหูอ้น
ใส่หูอีกก้อนหนึ่งที่พูน
สวยหู
มันคือกิ่งไปไกลเถอะนะ
เสาเหล่นกันบ่ จากสมงหนึ่ง
เอานี่ไหม
ยังไงคะเคลียร์ก่อนค่ะบอสบอสเคลียร์ก่อนค่ะ
ป้า
บอสเคลียร์ก่อนค่ะโยนน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีค่ะ
คันถือ เป้าตาข่อยเฮ็ดจังไดนี่เอา